ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะวันนี้ก็ ออกมาดำปลาอ่างเก็บน้ำหนองบ่อครับ วันนี้เรามาอยู่ในอ่างที่ เรือดูดทรายอ่างดูดทรายที่มีปั๊มขาวอยู่ตรงนั้น มีน้าท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่า หนองบ่อเป็นยังไง ขยายขึ้นเยอะไหม เยอะครับหนองบ่อเดี๋ยวนี้ขยายเยอะมาก แล้วก็เขากำลังจะลอก หนองอยู่ฝั่งทางนู้นมี แมคโครอยู่ 4-5 คัน อยู่ 4 คัน มองเห็นอยู่ 4 คันฝั่งทางนู้นฝั่งทางนี้มีคันหนึ่งแล้วก็อยู่ด้านหลังมีอีกคันหนึ่ง เขาน่าจะลอกต้นทูบนี้ละขึ้นครับเพราะว่าน้ำอยู่กลางๆก็ไม่ค่อยลึกมี รถแมคโครลงไปลอกอยู่ กลางๆหนองหน้าตาดก็ลอกไปหมดแล้วฝั่งทางนู้นก็ลอกไปหมดแล้ว นะเขาบอกว่าสมัยเมื่อก่อนนี่ปลา นิลตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวเล็กๆเคยแต่ได้ยิน แม่พูดให้ฟังครับแต่ว่าผมเกิดไม่ทัน <laughs> ตอนนั้นเกิดไม่ทันแต่ว่าล่าสุดนี้มีแต่ ตัวใหญ่ๆครับ ไซส์โล2โล3โล4โล5โล ล่าสุดเราก็ยิงอีสกอยู่ฝั่งทางนู้น วันนี้ไม่มีแดดครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลย ฝั่งทางนู้นก็ตกแล้วนะ ทางนู้นก็ตกทางนี้ก็ตก ทางนี้กำลังจะ เมฆกำลังจะจับก้อน ออกมานี่ก็ บ่ายโมงครึ่งนะครับแต่งตัวเสร็จน่าจะ บ่ายสอง ไปครับแต่งตัวกัน มีนานาถามนะครับว่า หมายที่ยิงปลาตะกับเยอะๆวันนั้นหมายไหน อ่าง ขุดใหม่นะครับ อยู่ใต้เทศบาลลงมาจะมีอ่างขุดใหม่อยู่ คนตกเยอะครับอ่างนั้นปลาเยอะมากปลาตะกับปลานิล แล้วก็อีกอ่างหนึ่งอยู่ข้างบขส.เยอะปลากาปลาตะกับ ทีนี้มีอ่างดำได้อยู่สารคามก็ไม่กี่อ่างครับน้ำก็เริ่มขุ่นหมดแล้ว มีอยู่ห้วยค้อ ห้วยค้อก็เดี๋ยวใสเดี๋ยวขุ่น ฝนลงวันเว้นวันครับ หนองบ่อก็จะมีดูดทรายแล้วก็ หนองขุดใหม่ที่ลง ล่าสุดแล้วก็ ข้างบขส.สมสนุกก็ขุ่นครับ ดำไม่ได้หรอกขุ่นมาก ตอนนี้ก็ ดูนาฬิกาเมื่อกี้บ่ายสองพอดี ตอนแรกว่าจะไม่ออกมาครับวันนี้เป็นแดดไม่ค่อยดี ไปครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะหมานไหม พักหมายไป 3-4 วันอยู่ ดำลงมาช่วงกลางๆยังไม่เจอปลาครับ ดำไปพักใหญ่ครับ แบตกล้องหมดไปก้อนหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ก็ ดำไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ฝั่งทางนู้นก็ฝนตกแล้ว ฝั่งทางนี้น่าจะลมพัดมาฝั่งทางเรา เจอปลาอยู่หลายตัวอยู่ แต่ว่ายิงไม่ทัน ลงที่แรก ดำใจแรกเจอปลาอะไรก็ไม่รู้ เห็นแต่แผง แต่ว่า ไม่ได้ยิงมองไม่ชัด นี่ก็เจอปลานิลอยู่ 2-3 ตัว ยิงไม่ทันสักตัว ไปครับตามต่ออีกสัก1 ชั่วโมง แดดก็ไม่มีละฝน
เปลี่ยนแบตกล้องยังไม่ได้เปิดกล้องเลยครับ เจอแล้วครับ เจอชะโดใหญ่อยู่ข้างฝั่งครับตัวนี้
เปิดกล้องปุ๊บเจอปั๊บเลย ชะโดใหญ่ <sighs> แต้มแรกของวันนี้ <sighs>
ดำตามข้างฝั่งมาครับ เจอชะโดใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ
คุณ ได้เป็นชะโด ว่าปลาอีสกเพราะว่าไม่เคยยิงอีสกใหญ่ ชะโดแต้มที่2
จังหวะนี้ดำมาเจอปลานิลครับ หลบไปหลบมาครับ ยิงยากครับ
เข้าจุดน็อกพอดี นึกว่าปากกา
จังหวะนี้มาเจอชะโดใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ จังหวะนี้ดำมาเจอปลานิลครับ หลบอยู่ใต้แหนครับ ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ ฝั่งทางนู้นฝนตกหมดแล้ว นี่ฝนกำลังมา ผลงานวันนี้ครับ เจอแต่ชะโด ไซส์สวยๆอยู่ประมาณ3โล 4แต้มนะครับ แล้วก็ ปลานิล ไซส์2โลนะครับ 2แต้ม เดี๋ยวเราชั่งรวมเลยขี้เกียจแกะออก ปลาก็ไซส์ประมาณ3โล โอ้ 9.9 ประมาณ10โล ประมาณ10โลพอดีครับ 9.9 โอ้ฝนมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ขึ้นก่อนฝนพอดีมืดมองอะไรก็ไม่เห็นครับ ตอนแรกว่าจะขึ้นฝั่งทางนี้ นะเขาก็มาทำงานขุดแมคโคร วันนี้ดำไปรวมๆประมาณ2ชั่วโมงครับแบตกล้อง เกือบหมดพอดีแล้วก็ปิดกล้องก็เลยขึ้นมาเลย โอ้ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บของกันครับโอ้โทรศัพท์เปียกแล้วไปครับเก็บของก่อน ไปครับฝนมาแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนะกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสำหรับใครจะมา หากบหาอึ่งมาได้ครับฝนบลบือฝนตกแล้วไปครับ